โอ้โหตกใจหมดเลย เอามันคนละขา โอ้ยเอาไปขาไปถิ่มมาคุณ ถ้ากันเรียนอย่างกันอุยุอัญญะอยู่หัน เข้าแถวกินน้ำโอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยอ้วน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 
ไม่ล้างก้น
แม่นก็จะเข้าแถวโอ้สวัสดีครับโอ้โหโอ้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  โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนกินหรือยังเหรอฮะ ดูพี่แว่นดินี่มันรีบไปกินน้ำเหมือนมัน เอารองเท้าทิ้งไว้เลยมัน อีอ้วนนี่นะ
แตง กูไม่ตัง
เอา ไอ้อ้วนก็เลยหลุดคิวเลยเหรอเมื่อกี้นี่ <laughs> มารับป๊าป๊าก็เลยหลุดคิวเลยโอ้ นั่งรอนั่งรอลูก คอยคอย
ทำอะไรก็ต้องทำ
น้าตังนะตังกินเสร็จแล้วเหรอลูกโอ้ย เกือบถือแซงคิวเหรอโอ้ย ตังก็เกือบถือไปบ่อ้วนเนี่ยไงบ่อ้วนมาแซงคิวตังเนี่ย เห็นมาล่ะมันบาปมันก็ได้ <laughs> มันบาปมันก็ได้ถือแซงคิวจำเนี่ยมันหนักแซงคิวโอ้ย ไม่ได้กินหรือยังโอ้ ได้กินก่อนพี่ตังกินต่อ บอกอ้วนถือแซงคิวโอ้อ้วน มันมีมารยาทตอนนี้นะโอ้ย นั่นดินะ ดิก ดิกกินก่อนเพื่อนเลยเหรอคะดิกเป็นคุณแม่ดิกก็กินก่อนเลยเหรอคะ แซ่บบ่ล่ะ กินก่อนมูลแซ่บบ่ ตาเอ๋ ตาเอ๋ ไหนดูท้องหน่อย ขอดูพุงหน่อย ไม่ให้ดู ทำไมไม่ให้ดูคะ ขอดูพุงหน่อยค่ะ ขอดูพุงหน่อยค่ะ ดูได้ไหมคะ ดูได้ไหมคะ ไม่ให้ดูเหรอคะ เฮ้ยทำไม ขี้เหนียวแท้คะ ขี้เหนียวแท้คะ ขอดูพุงหน่อยพุงเยอะไหมขอดูหน่อยเร็ว หงายท้องให้หน่อยค่ะ ไปขออะไรอยู่นั่นล่ะขอใครล่ะลูก ขอเข้าบ้านละยาย ยายทำความสะอาดหรือยังล่ะยาย แล้วยายไปไหนล่ะยาย ยายอยู่บนบ้านนวล โอ้ก็ขอเข้ามาสำรวจหน่อยนึงนะยายนะ น่ะ ยายอยู่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ข้างบน ไป โอ้ก็ขออยู่แล้วป๊าป๊าโอ้ ขอบ่อยๆอย่างนี้ไม่ดีหรือยังไงล่ะ ก็คนมันอยากขอเข้าเหรอโอ้คนมันขอเข้ามันเข้าทำไมบ่อยจังเลยล่ะโอ้นี่ฮะ บอกอ้วนนี่มันจะเข้าทำไมเราบ่อยจังอะฮะ โอ้ก็อยากเข้ามานอนในบ้านแล้วมันยังไม่ถึงเวลาไหมล่ะ เอาก็มันถึงเวลาที่อยากจะนอนอะ ใครไม่ให้นอนก็ช่างโอ้ก็อยากนอนเหรอโอ้ มันยังมาตันหอดเวลาเดี๋ยวยายก็ให้เขามาอยู่ ก็ตอนนี้ยายทำความสะอาดอยู่ โอ้ก็รู้อยู่แหละแต่ก็ขอมันนอนหน่อยนึงไม่ได้ไง ยายบอกวันเขาบ้านนะยาย ยายบอกวันเขามานอนในบ้านนะยาย ก็นอนแป๊บเดียวเหรอเดี๋ยวก็ออกไปแล้วล่ะ ก็ขอสองรอบแล้วล่ะป้านะ ทำไมป้าขี้ฟ้องงี้ล่ะ <laughs> โอ้ยโมเขานอนตากพัดลมอยู่นอกคุณ มันยังไม่ถึงเวลาไหมล่ะ เวลานี้คือเวลายายทำความสะอาดยายต้องให้ออกนอกบ้านก่อนเป็นไดเป็นได ยายสิโยนของมาใส่หัวเลยพุ่นยายอยู่ทั้งเฮือนพุ่นละ <laughs> มันยายไม่ได้ทำอย่างนั้นสักหน่อยยายแค่ทำของหล่นแหละ ไปเร็วๆลุกขึ้น วันนี้ ไปเร็วลุกขึ้นเร็ว ไป โมเป็นว่าขอแล้วก็สิได้เข้าโลดได้เยอะนี่หั่นถ้าเขาอนุญาตว่าอนุญาตโอ้หมอนี่ เมื่อขอก็ต้องอนุญาตอยู่แล้วล่ะปะ ทำไมต้องมีคำว่าอนุญาตไม่อนุญาตเหรอก็เข้ามาก็ได้อยู่ ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยอะยายก็ไม่ได้ว่าตาก็ไม่ได้ว่าแล้วป๊าป๊าเป็นใครเหรอไม่ใช่เจ้าของบ้านสักหน่อยเหรอโอ้ห่วยคือว่าแนวนี้วะ ไปแม่ละห่วย ไป ลุกขึ้น ไม่ล่ะ โอ้จะนอนรอยายตรงนี้ล่ะ สิมานอนถ่ายายหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้ ยายลงมาก่อนแล้วโอ้ถึงจะไปไหนดูสิทำไมมันชอบเกาตรงนี้ ไม่เห็นมีอะไรเฮ้ยไอ้อ้วน คิดอยากเกาก็เกาเว้ย โอ้ก็อยากเกาโอ้คันตรงไหนโอ้ก็เกาตรงนั้นเลยอย่าไปพูดเยอะหน่อยนะโอ้ย โอ้ยลูกเสียแม่เหรอ ยายจีลงมาแล้วนะ ยายถือไม้กวาดมาไล่เอาได้เดี๋ยวสิบอกให้นี่ ยายไม่ได้ทำอย่างนั้นสักหน่อยยายใจดีกว่าโอ้จะตาย ว่าทำไมมันคันงี้วะโอ้โอ้โอ้มันคันมากเลยเหรอโอ้ตอนนี้มันคันจริงเลยโอ้ ไปเร็วๆพี่แว่นนี่ยังนอนอยู่ข้างนอกแล้ว เวลานี้ยายทำความสะอาดเจอ ยายกวาดแล้วมั้งนี่ไป ยายกวาดไปแล้วเดี๋ยวยายลงมาถูแล้วเนี่ย ไปเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้โนโอ้โนโอ้โน โอ้ยยายมาแล้ว ลุกเด้อบัดนี้เฮ้อ ลุกเด้อสิลุกบ่ลุกสิลุกก็ลุกเด้อ โอ้โอ้ เดินก็จะเซ เดินยังเซ เห็นไหมล่ะโอ้ไม่รู้อยู่ว่ายายลงมาทำความสะอาดโอ้ก็จะไปเองนะ โอ้ไม่ต้องบอกยากเลยหรอป๊า วันหลังก็ไม่ต้องเข้ามาตามก็ได้นะ โอ้ก็ไปเองมาเองเป็นอยู่ละ แค่นอนรอยายเฉยๆแหละโอ้ พูดก็ไม่เข้าใจละห่วย ห่วยพูดไม่เข้าใจป๊าป๊าเหรอนะพี่ตังนะ แน่แบบนี้มันก็รู้นะ มันรู้ว่ายายลงมามันต้องลงออกมามันก็ยายจะถูหัวมัน <laughs> ยายบอกว่าออกไปเด้อยายจะทำความสะอาดเด้อ อุ้ยอุ้ยมากินอะไรต้นเสาไม่ดี นะแม่นะ คนสวย แว่นไม่ได้ไปแว่นมันรู้ว่ายายทำความสะอาดเวลาไหนนะแว่นนะแว่นไม่ไปกวนยายหรอกอุ้ยนี่ไงเท้าเธอมัน โอ้ย ป้าไปหาแต่อยู่ขาหลัง เห็นเขาเพกอยู่ขาหลังอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบตาดีนมาใส่ให้ลูก เพราะว่า เป่งเลยเนี่ย แม่เอายามาใส่ให้ลูกหน่อย นี่ เมื่อวานดูมันก็ไม่เห็นมันมีขี้ดินเนาะ เราก็ดูขาหลัง ไม่มันถลอกตั้งแต่มันวิ่งเหมือนได้นี่ มันสไลด์โค้งหน่อยมันก็เจ็บมาเลย นึกว่ามันหายแล้ว <laughs> มันสไลด์โค้งนั่นมันถลอก เดี๋ยวแม่เอายามาใส่ให้ลูก ใส่ยานิดเดียวลูกใส่ยานิดเดียวนั่นเลยนะ มียาอยู่บอกก่อนนั้น <laughs> ไม่เลียลูกไม่เลีย อย่าเลียนะอุ้ยอย่าอย่าอย่าเพราะว่าทำไมเจ็บจังเลยเนี่ย ให้แม่ใส่ให้อีกหน่อย แม่ใส่อีกหน่อย หายแล้วหายแล้วเอ้ย อย่าเพิ่งเลียนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าเอาขามาให้ อุ้ยคนสวยนี่ เอา พ่อใหญ่ นั่งกอดเสาหาย <laughs> อย่าเลียลูกไม่เลีย ป๊าป๊าชอบบูลลี่โอ้เหรอ ชอบว่าโน่นว่านี่ให้โอ้เหรอ โอ้เข้ากงกว่าเหรอ โอ้ อย่าเลียลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวให้มันยาทำงานก่อนนะ ป๊าป๊าก็ดูแต่ข้างหลังว่ากระเพกมันกระเพกข้างหลัง เมื่อวานเพิ่นไปฝนมันตกไง มันติดขี้ดินมามันก็เลยไม่เห็น นั่นแม่นะ เดี๋ยวก็หายแล้วลูกอุ้ย เจ็บเท้า คนเฉยเจ็บเท้า เมื่อเช้าวานก็ดูให้อยู่ คนพอเห็นแล้วคงขี้ตุ่มมันติดเลย นั่นเหรอบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อ้วนนั่นละติ โอเค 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 เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ